ใครกันที่กำลังมาส่องชีวิตของคุณ ลองมาเช็คกันนะคะ นี่เป็นการทำนายโดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อะไรดีเราก็รับไป อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คไปพร้อมๆกันนะ ว่าใครกันที่กำลังมาสอดส่องดูเรื่องราวของคุณ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่เก้าถ้วย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่เข้ากับคนได้ดีนะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบแบ่งปันนะคะ ใบต่อมา เป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่การวางตัวการแต่งตัวเขาดีนะคะ โดยรวมก็คือจะเป็นคนที่มีการพูดจา เป็นคนที่พูดจาดีนะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะ แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานดี เวลาออกสื่อออกสังคมภาพลักษณ์ของเขาจะค่อนข้างดี แล้วก็มักจะมีคนเข้าหาเขา มักจะมีคนมาชื่นชอบชื่นชมเขานะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเข้ากับคนได้ง่าย อยู่กับใครก็ได้นะคะ ไม่ค่อยที่จะมีปัญหากับใคร ออกแนวจะเป็นคนที่ถ้าตรงไหนที่มีปัญหาคนคนนี้มักจะไกล่เกลี่ย มักจะประนีประนอม มักจะทำให้เหมือนเกิดความสงบสุขขึ้นในตรงนั้นได้ด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะ เขาเป็นใคร หนึ่งถ้วย หกถ้วย แล้วก็ Strength เป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นความรักนะ แล้วก็หกถ้วยคือคนรักเก่านะ แล้วก็ไพ่ Strength เห็นไหมคะ เคยอยู่ใน ชีวิตของกันและกันนะคะ เขาเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ แล้วก็เขาเป็นคนที่มีความอีโก้ด้วยนะ ปกติแล้วอ่ะ คนคนนี้เวลาที่เขาอ่ะจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะ เขาจะต้องมองคนที่คู่ควร มองคนที่ perfect สมบูรณ์แบบนะคะ ทีนี้ในความรู้สึกของเขาอ่ะ หลังจากที่คุณกับเขาได้จบแยกย้ายกันไปแล้วอ่ะ คุณก็ยังคงเป็นคนนั้นอ่ะ คนที่เขามองว่าเป็นคนที่เหมาะสม เป็นคนที่คู่ควร เป็นคนที่เขารู้สึกว่าพิเศษที่สุดนะคะ ซึ่งการที่ไพ่อ่ะกำลังจะสื่อสารว่าคนคนนี้คนเก่าเนี่ย หกถ้วยคนเก่า ที่เขามาสอดส่องดูคุณอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นความรักใหม่กับคุณ นะคะ เขาอยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ด้วยความที่เขาก็เป็นคนที่ฟอร์มดีอ่ะ เป็นคนที่มาดดีอ่ะ นะ การจะทักเข้ามาเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีการ เข้ามาสืบเข้ามาส่องก่อน เพราะว่าถ้าเขาจะติดต่อกลับมา เขาจะต้องมั่นใจว่าจะสำเร็จ นะคะ นี่ก็คือโดยรวมนะคะ จะเป็นคนเก่าๆคนนี้แหละ คนอีโก้คนนี้กำลังมาส่องคุณ เพราะอยากจะติดต่อกลับมา แต่ก็หาจังหวะท่าที เอ่อ ทั่ว ช่วงจังหวะท่วงที ท่วงเวลาที่มันเหมาะสมก่อนนะคะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่รักษาภาพลักษณ์รักษาหน้าเป็นอย่างมากนะคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะว่าแล้วถ้าติดต่อกลับมาครั้งนี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะดีกว่าเดิมไหม ขอสรุปสามใบนะคะ ใบแรกนะคะ ห้าเหรียญ เขาน่าจะแบบเป็นอาการของคนที่เขาเรียกว่าไปไม่รอดนะเนี่ย ก็เลยกลับมาหาคุณนะคะ โอเค เด็กถือถ้วยก็ใช้คำว่า มันจะดีกว่าเดิมเล็กน้อย ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ ซึ่งการที่เขากลับมาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เหมือนไปไม่รอดแหละ นะ ก็เลยกลับมาหาคุณ คำว่าไปไม่รอดเนี่ย บางคนก็คือเขาไปแล้วอ่ะ เขาไปคบคนใหม่แล้วมันไม่มี ไม่ มันเข้ากันไม่ได้ มันมีปัญหาเลิกลากันไป หรือคนใหม่อ่ะ ไม่สามารถที่จะเติมเต็มความรักความรู้สึกให้เขาได้ดีเหมือนกับคุณนะคะ หรือบางคนก็คือไปไม่รอด เพราะว่าเมื่อก่อนมีคุณคอยดูแลช่วยเหลือทุกอย่างเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าอยากที่จะกลับมาขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยประมาณนั้นนะ แต่ถ้าโฟกัสในเรื่องคำถามว่ากลับมาครั้งนี้จะดีขึ้นไหม จะดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ เพราะไพ่ใบสรุปเนี่ยเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เนื่องจาก คนที่ถือถ้วยความรักคนนี้เขายังเป็นเด็ก มันก็เลยจะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาก็ยังจะเป็นเขานะคะ เขาอาจจะปรับปรุงตัวให้คุณได้เล็กๆน้อยๆแค่นั้น ซึ่งถ้าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ ก็ยังเปิดโอกาสให้เขาได้ แต่ถ้าคุณคาดหวังว่าเขาจะดีขึ้นมากกว่าเดิม เขาจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะขึ้นหรือรักจริงมั่นคง หรือมีแผนการชีวิตอะไรกับคุณที่มันมากมายขึ้นน่ะ ก็อาจจะยังไม่ใช่เนาะค่ะ นี่คือคำทำนายนะคะ ใครที่ชอบคำทำนาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ